พบกับงาน Lanna Virtual Expo 2021 วันที่ 1-30 ธันวาคม 2564 ที่ Northern Village ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต
สวัสดีค่ะ Nice to meet you ค่ะ คลิปนี้ไนซ์จะมาสอนทุกคนใส่รูปภาพเด้งขึ้นมาในวิดีโอ การใส่รูปภาพเด้งขึ้นมาในวิดีโอ เหมาะกับการนำเสนองาน และการแนะนำสินค้า ที่ทำให้คนมองเห็นภาพมากขึ้น เพิ่มความน่าสนใจมากขึ้น ทำได้ง่ายๆด้วยมือถือแล้วก็แท็บเล็ตเลยค่ะ Application ที่ใช้ก็ฟรี ชื่อว่า InShot มาเริ่มต้นทำไปด้วยกันเลยค่ะ แล้วเลือกคำว่าวิดีโอ เลือกบวกค่ะ ทีนี้ก็มาจิ้มตรงคำว่าวิดีโอค่ะ จิ้มวิดีโอที่เราจะใส่รูปภาพเด้งนะคะ เด้งขึ้นมา จิ้มวิดีโอเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ ทีนี้เราจะมาปรับสีวิดีโอกันก่อนนะคะ เนื่องจากว่าคลิปอาจจะมืดไปเนาะ ให้จิ้มคำว่าฟิลเตอร์ จิ้มคำว่าฟิลเตอร์อีกทีนึง แล้วก็เลือกคำว่า Bright ค่ะ ทีนี้ปรับอยู่ที่นะคะประมาณ 60 แล้วก็ติ๊กถูกเลยค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ ทีนี้เนี่ยคลิปก็จะสว่างมากขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอามือมาเลื่อนตรงด้านล่างดูว่าเราจะเริ่มใส่รูปภาพตอนไหนนะคะ ที่เด้งขึ้นมา ในใส่ตอนที่ทำมือแบบนี้นะคะ เส้นสีขาวคือเส้นหลักเนาะ ก็ให้เส้นสีขาวอยู่ตรงจุดที่เราจะใส่รูปภาพเด้งขึ้นมานะคะ กดคำว่า PIP แล้วนายก็จะมาจิ้มคำว่ารูปภาพ จิ้มรูปภาพที่ต้องการค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาขยายรูปภาพกันตรงที่ลูกศรชี้ แล้วก็ขยายค่ะ ก็ขยายขึ้นมาเท่านี้แล้ว ต่อมาค่ะ เราจะมาทำให้รูปภาพเด้งขึ้นมานะคะ ให้จิ้มคำว่าแก้ไข เสร็จแล้วค่ะ ในจิ้มอันนี้นะคะ ที่ลูกศรชี้นะ อันนี้เลยนะคะ ปรับความเร็วอยู่ที่ 0. ประมาณ 0.2 ค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ เราจะใส่รูปภาพแค่ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ก็ให้ดูเนาะกะประมาณนะคะ ว่าถึงใส่ประมาณนี้นะ ช่วงเวลานี้เท่านั้นนะ เราก็ให้เส้นสีขาวอยู่ตรงจุดนะคะ ที่เราจะถึงเท่านี้แหละรูปภาพนี้นะคะ เลือกคำว่า split นะคะ แล้วก็จิ้มก้อนที่2ที่ลูกศรชี้ แล้วก็จิ้มคำว่าลบค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลองกด play ดูค่ะที่สามเหลี่ยม ทีนี้ค่ะไนก็จะทำท่านี้ก็จะให้มีรูปภาพเด้งขึ้นมานะคะ ตรงนี้ ก็เอาเส้นสีขาวอยู่ตรงจุดที่จะใส่รูปภาพเด้งขึ้นมา กดคำว่า PIP ค่ะ แล้วไนก็มาเลือกนะคะ เลือกรูปนี้นะคะ จะใส่รูปนี้ลงไป ถ้าเราจะขยายก็จิ้มตรงที่ลูกศรชี้เพื่อขยายรูปค่ะ ขยายรูปประมาณนี้นะคะ เราจะใส่รูปถึงความยาวประมาณเท่านี้ค่ะ ตรงไหนที่ไม่เอาเราก็จะมาตัดกันนะคะ ให้เส้นสีขาวอยู่ถึงจุดที่จะสิ้นสุดช่วงที่จะใส่รูปภาพ กดคำว่า split นะคะ จิ้มคำว่า ลบค่ะ ก็จะเหลือคลิปแค่ช่วงเวลานี้ โอเค แล้วเราก็มาจิ้มที่รูปภาพนะคะ แล้วก็เลือกแก้ไข เราจะทำให้รูปภาพนี้เด้งขึ้นมานะ ทีนี้เนี่ยไนก็จะมาเปลี่ยนเป็นนะคะ เราก็มาลองกดเล่นดูนะ ไนเอาเป็นอันนี้นะคะ ที่เป็นลูกศรขึ้นค่ะ แล้วก็เลื่อนความเร็วอยู่ที่ 0.1 ค่ะ แบบนี้แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ ทีนี้ก็กดติ๊กถูกค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาใส่รูปภาพเพิ่มอีกเนาะ ให้เส้นสีขาวอยู่ตรงจุดที่ต้องการนะคะ แล้วก็เหมือนเดิม กดคำว่า PIP ค่ะ กด PIP ค่ะ ไนก็จะมากดรูปภาพนะคะ กดรูปภาพที่ต้องการ รูปนี้นะคะ เราก็จะมาใส่รูปภาพเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ กดคำว่า PIP กดรูปภาพที่ต้องการนะคะ แล้วก็มาใส่เพิ่มไปอีกค่ะ ตรงนี้จะเป็นการเด้งนะคะ เรียงกัน ให้เส้นสีขาวอยู่ตรงจุดที่ต้องการ กดคำว่า PIP นะคะ แล้วก็เลือกอีกรูปหนึ่งค่ะ แล้วก็เอารูปมาใส่แบบนี้นะคะ เขาก็จะเด้งเรียงกัน โอเคค่ะ ลองมากด play ดูค่ะ สมมติใส่ถึงแค่ช่วงเวลานี้นะคะ ก็จิ้มที่รูป กด split นะคะ จิ้มที่รูป กด split จิ้มที่รูป กด split นะคะ แล้วก็เลือกลบ ลบ ลบค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้รูปแรกเนี่ยนะคะ เราจะมาแก้ไขนิดนึง จิ้มที่รูปที่จะแก้ไข จิ้มคำว่าแก้ไขนะคะไนจะเลือกเป็นอันแรกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่ลูกศรชี้ นะคะ อันนี้เนาะ อยู่ที่ 0.1 ค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ ก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่ฉากนี้เพิ่มนะคะ เหมือนเดิมเลย เส้นสีขาวอยู่ตรงจุดที่ต้องการ กด PIP ค่ะ เลือกรูปภาพนะคะ ที่เราจะใส่ลงไปค่ะ เส้นสีขาวขยับตามนะคะ จิ้มคำว่า PIP เลือกรูปภาพ แล้วก็ขยับไปอีกค่ะ แล้วก็เลือก PIP นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราจะใส่แค่ช่วงเวลานี้นะ เราก็ต้องมาตัดนะคะ วิธีการตัดก็คือให้เส้นสีขาวอยู่ตรงจุดที่จะสิ้นสุดรูปภาพเด้งนะคะ จิ้มคำว่า split นะคะ จิ้มรูปภาพ จิ้มคำว่า split จิ้มรูปภาพ จิ้มคำว่า split แล้วก็ลบค่ะ แล้วก็จิ้มคำว่าลบ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เราก็มาติ๊กถูกค่ะ ค่ะ มาบันทึกกัน ให้จิ้มคำว่าบันทึกที่มุมขวาบนค่ะ จิ้มคำว่าบันทึกค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไนซ์มีงานดีๆ ช่วงสิ้นปีมาแนะนำค่ะ พบกับงาน Lanna Virtual Expo 2021 วันที่ 1-30 ธันวาคม 2564 ที่ Northern Village ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา เชียงใหม่แอร์พอร์ต ภายในงานพบกับสินค้าล้านนาเอ็กซ์โปมากกว่า 5,000 รายการ ทั้งสินค้าโอท็อป สินค้าหรือบริการด้านสุขภาพ สินค้าหัตถกรรม สินค้าเกษตรแปรรูปและอาหาร สินค้าหรือบริการด้านการท่องเที่ยว สินค้าเกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์ ซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ง่ายๆได้ที่ www.lannavirtualexpo2021.com Application Lazada และ Line Official @lannavirtualexpo งานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ พบกันค่ะ